อ้าว เข้ามารอบแรกเอาลงน้ำเลยครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ไข่มัน ตัวนี้ผมคิดว่ามันใส่ได้บ่เนาะ เดี๋ยวลองเอาไปเลยเด้อครับ หยิบออกมาโหลด หยิบออกมาเลย ผมว่ามันโอเคอยู่ โอเคอยู่ นี่ครับ คุที่เราเอามาใส่ นี่ครับ เอาไว้จั่งซี้บ่ได้ครับ มันทั้งมดทั้งหยังมันมาเจาะกิน โอ้ อันนี้บ่ได้แล้วครับ นี่ล่ะ นี่ก็บ่ได้แล้วครับ เพราะว่านี่น่าสินี่อยู่ เดี๋ยวเอาวางไว้จั่งซี้ อันนี้บ่ได้ครับ ไป ย่างไปเบิ่งต่อเด้อครับ ไผบ่เคยเห็นไข่หอยปังว่าไข่หอยปังเป็นแบบใด ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขาวๆ นี่อีกอันหนึ่ง เอ้ย อันนี้น่าจะได้อยู่ครับ โอ้โห นี่ก็มี นี่มันไข่อยู่เหลือบๆ พี่ ตัวนี้มามุดไข่ครับ แต่ผมเอาออกมาเลย อันนี้น่าจะใส่ได้ครับ ใส่ได้อยู่เนาะ ใส่คุไว้ นี่ครับ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บไปหมดเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าพวกมดพวกหยังมันมาเจาะกินหมดบ่ นี่ครับ นี่คือไข่หอยปัง ไผบ่เคยเห็น หรือไผบ่รู้ หรือว่าไผไปเจอว่าไข่อิหยัง นี่แหละครับ ไข่หอยปังครับ ไข่หอยปัง เราก็ได้มาสามชุดเนาะ สามชุดละ ไปเบิ่งอีก โอ้ อันนี้มันมดกินครับ มดกินหรืออิหยังบุนี่ เดี๋ยวผมเบิ่งข้างล่างก่อน มีลูกมีหยังมันบ่ บ่มีครับ มันไข่ก็ไข่ถิ่มซื่อๆ มันลูกก็บ่มี อันนี้บ่แม่นครับ นี่หอยจูบ หอยจูบเนาะ ไป พาเบิ่งอีก นี่ครับ สระ โอ้โห โอ้ นี่ก็แม่นครับ นี่มันบอกไปละ ไข่หอยปังเนาะ อึบ อึบ โอ้ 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 โอ้ย ตกน้ำซะเนาะผม <laughs> อย่าให้ผมตกน้ำเด้อครับ นี่อีกครับ อันนี้น่าจะใส่ได้ครับ เดี๋ยวผมสิบอกครับ ว่าเอาไปจั่งใด ไปเพาะพันธุ์ ไปขยายแบบใด อันนี้มันได้บ่เนาะ ได้บ่ได้บ่ฮู้ครับ เอาไปก่อนเนาะ เอาไปฟักเอง เอาไปใส่อันนี้เอง โอ้ไข่ตัวนี้เริ่มดำแล้วครับ เริ่มดำแล้วนี่โอ้เริ่มดำหรือมันเสีย ผมว่านี่ เดี๋ยวเอาไว้นี่ละ ไว้นี่จะสาก่อน โอ้นี่ก็มีครับ นี่ โอ้ ออกมาเลยครับนี่ ดำๆพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ แก่ น่าจะแก่ครับ เริ่มแก่เริ่มจะฟักแล้ว บ่ซั่นก็เริ่มสิเน่าครับ เดี๋ยวเอาอีกเนาะนี่ อึ๊บ เอาลองเบิ่งไปเอาไปหมดนี่ละ เอาไว้มันก็มดกินครับ พายางไปอีกเนาะ ผมเอาแล้วรอบนึงครับมื้อวานครับ มื้อวานแต่ว่าผมเอาไข่ มันผึ่งฟักไปเนาะนี่ โอ้ยเอาไข่มันผึ่งมาว่างครับมันผึ่งมาว่างไข่ผมก็เลย เอาไปเพราะสัน นี่ตัวนี้ก็น่าจะผึ่งว่างเมื่อคืนครับนี่ ไข่นี่ ว่างไข่เมื่อคืนมั้งครับนี่ ยังใหม่ๆอยู่เด้อครับ นี่ยังใหม่ๆเลย ไข่หอยปัง ใครไม่เคยเห็น นี่แหละครับไข่หอยปัง โอ้ทั้งผุนหกแล้วครับ ผมสิบ่ไปดอกเดี๋ยวโทรศัพท์ผมตกน้ำ <laughs> ผมเจ็บขานำ มาถ่ายให้เบิ่งซื่อครับไข่หอยปังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อว่าการเพาะ เอาไปขยายมันเป็นแบบใด เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันก็สิเริ่มสิ ตัวมันเสียซะส่วนหลายครับ เสียซะส่วนหลาย เชอะโอ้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  นี่ก็ใส่ได้ครับ ใส่ได้บ่ได้บ่ฮู้ละเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกัน เมื่อยท้อโอ้ดอกบัวไปตะเก็บไปแกง ในน้ำก็มีครับ บัวไหลเด้อครับ ดอกบัว ล่าสุดบ่พอหอยปังเลยครับ โอ้ยเดี๋ยว ผมโซเหล่หลายเกิน เดี๋ยว <laughs> พายางเบิ่งก่อน นี่ผมเก็บไปเมื่อวานนี้6หน่วยว้าว 6-7 หน่วย บ่น่าเห็นแล้วล่ะครับ นี่ครับไข่หอยปัง เอาเลยมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10คอก 10คอก มื้อวานผมมาเก็บได้4คอกครับ4คอกแต่ก็เห็นพวกนี้อยู่แหละแต่ว่าผมบ่ได้เก็บผมเก็บแต่ของใหม่ๆไปเนาะครับ บรรยากาศ ผู้ใดคิดฮอดบ้านกลับมาบ้านเด้อครับ ผู้ใดอยากมาหาผมก็มาเดี๋ยวผมสิสูบสานี่ให้กิน ปลามีตัวใหญ่ครับ บ่อนวูสุดยอดแห้งหลายปีแล้วครับสานี่บ่ได้สูบ หลายปีแห้ง เอาละครับเดี๋ยวผม กลับบ้านก่อน กลับบ้านแล้ว ขี่รถกลับบ้านก่อนเด้อครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีการเอาไข่ไปไว้จังได แบบใดเนาะครับ บ๊ายบาย เอาละครับตอนนี้ผมก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับ ตอนนี้ผมก็จับไข่ออกกระคุมาวางไว้ในกระสอบ อันนี้เนาะ เดี๋ยวที่นี่ ผมก็สิเอาไข่ที่ผมไปเก็บมา เมื่อกี้นะครับ เอามาใส่ที่หม่อง ที่ผมเตรียมไว้ นี่ครับเอามาเลย เอามาใส่เลยนี่ครับ ผมได้ปรับพื้นที่ดินใหม่นะครับนี่ มาเมื่อกี้นี้ผมก็เลยเอาดินมาโปะๆใหม่ ให้มัน ชุ่มๆแหน่จักหน่อยครับ บ่ฮู้แล้วมันก็เป็นความคิดของผมมันน่าจะแม่นแบบนี้แหละครับตามขอบสระมันก็เปียกๆแหน่จักหน่อยนึงผมก็เฮ็ดตาม ที่ผมเก็บมาคนอื่นเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับ บางเทื่อเป็นประโยชน์หรือว่าของผมเป็นประโยชน์ก็เฮ็ดตามได้เด้อครับ เราก็จะเอาไข่ลงไปเราก็วางไปเลยครับ สิได้ผลบ่ได้ผลบ่ฮู้ล่ะครับถ้าเบิ่ง อีก จักประมาณจัก25มื้อ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อครับ ว่าเป็นแบบใด อีก25มื้อเฮาสิเบิ่งกันเทื่อนึง และของไผเป็นแบบใดก็ คอมเมนต์บอกผมนำได้เด้อครับอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมเฮ็ด เบิ่ง ผมสิกลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านแม่ครับเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง นี่ครับใส่ลงไป ใส่ วางทั่วๆครับ หมดแล้ว นี่แหละครับ นี่ก็หอย ที่ผมเก็บมาเมื่อวาน อาปากนี่มันกินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้วตัวนี้ก็ คือหอยปังเนาะ สิ่งที่ให้ผมให้คือนี่ครับ ใบบักฮุง ใบมะละกอ มีกุ้งน้ำครับ ผมเลี้ยงกุ้งไว้น้ำครับในนี่ กุ้งน้อยนึงเอามาปล่อย ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เอาผักตอกผักตบมาวางไว้ มีออกซิเจนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมมันก็บ่ยากทุกคนถ้าเกิดว่าไปเห็นไข่ก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อครับ ลองเพาะลองหยังเบิ่ง ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ จั่งใดล่ะก็ดีครับ คันมันผิดพลาดอิหยังก็คอมเมนต์บอกผมแหน่เด้อครับผมจะมาปรับปรุงแก้ไขเฮ็ดแบบใดผู้ใดเฮ็ดก่อนก็ บอกผมนำว่ามันเป็นแบบใดผมก็เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกเด้อครับเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับขอบคุณครับ